สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาบำรุงต้นกล้าอ่อนเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่กำลังงอกขึ้นนะคะทำยังไงไม่ให้มีแมลงมารบกวนนะคะ เราจะไปบำรุงและก็ป้องกันพวกแมลงด้วยค่ะ ทำให้พืชผักของเราเนาะใบเขียวใบงามค่ะเร่งการเจริญเติบโตด้วย ต้นกล้าอ่อนเล็กๆแบบนี้นะคะแมลงชอบมากเลยนะคะ ยังไม่ทันโตเลยค่ะเขาก็มากัดกินใบเป็นเล็กๆนะคะทำให้ต้นกล้าของเราตายได้
รู
เราก็จะไปบำรุงง่ายๆค่ะ เราก็เตรียมน้ำซาวข้าวเอาไว้นะคะ จะเป็นน้ำยาล้างจานแล้วก็เกลือนะคะ ส่วนน้ำซาวข้าวนะคะ ที่ยายปานเตรียมไว้ก็สองลิตรค่ะ วันนี้ยายปานก็จะเอาเกลือใส่ลงไปนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชผักของเรานะคะ เร่งการเจริญเติบโต เอาใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็เทลงไปเลย ต่อมายายปานก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะ ป้องกันแมลง เพี้ยหนอน เป็นสารจับใบด้วยค่ะ ยายปางก็จะเอาใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ น้ำยาล้างจานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนๆให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันให้ดีค่ะ ต่อมาเราก็เตรียมน้ำไว้นะคะ สิบลิตรค่ะ เราก็ใช้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับ ใช้รดได้หมดเลย ต้นกล้าอ่อนเล็กๆ เราก็จะไปบำรุงกันเลยค่ะ ผักกาดนะคะ ที่ยายปานหว่านเมล็ดเอาไว้นะคะ สามวันก็งอกแล้วนะคะ งอกขึ้นอย่างดีเลยค่ะ เราก็ป้องกันพวกแมลงหนอนเพี้ยเอาไว้นะคะ แล้วก็บำรุงต้นกล้าของเราเอาไว้ค่ะ พืชผักของเราก็จะไม่มีพวกแมลงเนาะ ใช้รดให้ชุ่มเลยค่ะ เราหว่านเมล็ดหรือว่าปลูกพืชผักใหม่ๆนะคะ ใช้รดได้หมดเลยนะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย นี่เป็นผักชีนะคะ ที่ยายปานหว่านเอาไว้เนาะ ขึ้นอย่างงามเลยค่ะ แล้วขึ้นทุกเมล็ดด้วยนะคะ ใช้รดได้เลย บำรุงเอาไว้เลยค่ะ ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ สองครั้งนะคะ ใบจะเขียวใบจะงามมากเลยนะคะ ป้องกันพวกแมลงด้วย ยายปานปลูกถั่วฝักยาวเอาไว้นะคะ กำลังงามเลยค่ะ ยังไม่ได้ทำค้างให้นะคะ แต่มีเพี้ยแล้วค่ะ เป็นเพี้ยอ่อนนะคะ ตัวเล็กๆดำๆนะคะ ยายปานก็จะใช้รดเลย รดให้ชุ่มเลยนะคะ หรือเราจะฉีดพ่นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเขาเป็นเพี้ยแบบนี้เนาะ ยายปางก็ใช้เทราดรดแบบนี้เลยค่ะ มาดูนะคะ ที่ยายปานใช้รดไปนะคะ เห็นไหมคะ เพี้ยตัวดำๆ เล็กๆเนาะ เนี่ยค่ะ ยายปานจับออกมาแบบนี้เลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะคะ เราจะใช้ฉีดพ่นก็ได้นะคะ เพี้ยเนี่ยค่ะเขาจะหลุดร่วงไปเลย ยายปังก็จะใช้รดนะคะ อาทิตย์ละสามครั้งค่ะ ผักชีลาวนะคะ ใช้รดเอาไว้เลยค่ะ บำรุงง่ายๆนะคะ ต้นกล้าอ่อนไม่ว่าจะเป็นกำลังจะงอกขึ้นแบบนี้นะคะ เราใช้รดได้เลยค่ะ พืชผักของเราก็จะได้ไม่มีแมลงมารบกวนนะคะ ใบเขียวใบงามค่ะ ลองทำใช้ดูนะคะ สูตรง่ายๆค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณค่ะ